มึงเริ่มจาก basic ง่ายๆก่อนนะ job แรกนะ มึงโทรไปแล้วก็ ฟอร์มว่าเป็นเพื่อนเก่า มึงต้องตีเนียนๆก่อนนะจำเราได้ไหมเราชื่อนี้ชื่อนี้ไง แล้วพอมันเริ่มจำได้แล้วมึงค่อยๆหลอกค่อยๆหลอก แล้วมึงก็ยืมเงินหลอกเป็น feel ยืมเงินมึงบอกเป็นอะไรก็ได้
ลูกพี่ครับ
ยังไง
ปิด job ฮะ
เฮ้ยปิด job เลยเหรอ
ปิด job ยอดโอน 2,000 ฮะ
เฮ้ยนี่มึงทำงานครั้งแรกมึง 2,000 เลยเหรอ
โอ้ขอบคุณครับลูกพี่
ใช้ได้เนี่ยแล้ว 2,000 แล้วแล้วเขาโอนมาให้เมื่อไหร่อะไรยังไงอะ
มุกลูกพี่ ก็ผมใช้มุกลูกพี่เลยผมโทรหาไปแล้วผมไม่พูดชื่อด้วยนะ
อ่า ฮะ อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วมันจำได้เหรอ
มันบอกว่าใช่ต้นป่ะผมว่าเอ้า ต้นไงไม่ได้คุยกันนานเลย
พูดมึงเนียนนะเนี่ย
เนียนเลยผมเนียนเหมือนลูกพี่ที่ลูกพี่บอกเลยไอ้ต้นงั้นมึงจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยมึงยืมเงินกูไป 5,000 อ่ะ
เอามึงคือมึงเขาบอกว่ามึงเคยยืมเงินไว้ 5,000
ใช่
แล้วมึงทำไงอ่ะ
ผมก็เลย โอนให้มันไป 2,000 อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยคือกลับไปทำอาชีพอื่นไป
เอ้า
อะไรของมึงเนี่ย